สิบสองเท่าครับอ้าว
เข้าแต้มเดินเกม
นาทีระทึกมาแล้วครับสิบสองเท่าครับ
สองเท่า
โอ้โห เอาละครับ จะเสิร์ฟไปไหนครับพี่แขกครับ ไหลสายเหมือนเดิมครับพี่ยงเปิดสวยครับพี่ลินยกไป โอ้โหยังเอาตัวรอดได้ดีครับ ส่งผลให้กองเชียร์มีเสียงขึ้นมาอีกครั้งแล้วครับ
สองเท่า
ครับ ผมเสิร์ฟพี่ลินครับไล่สายไปเจ้านิ้วเปิด พี่แขกยกมานิ้ว โอ้ย นิดเดียวครับโอ้โห
สิบสองเท่า
สิบสองสิบสองครับ เกมเสิร์ฟของพี่แขกบุรีรัมย์ไล่ขวามาพี่ลินเปิดโอ้โหยังอยู่ครับ ยกเข้าไปพี่ยง โอ้ย ถูกใจกองเชียร์ครับนี่ครับกองเชียร์นี่ ต้องบอกว่าลุ้นหนักกว่านักกีฬาครับโอ้โห สิบ
สิบสองเท่า
สองเท่าครับ แต้มสุดท้ายครับ พี่ริน เสิร์ฟไล่สายไปเจ้านิ้วเปิดสวยครับ พี่แขกยกมาเจ้านิ้วหายครับโอ้โห ยังเอาตัวรอดได้แล้วครับ สองเท่าครับ พี่แขกจะเลือกเสิร์ฟไปไหนครับ ไล่มาหน้าซ้ายครับพี่ยงเปิดโอ้โหเปิดสวยครับ พี่ลินยกไปพี่ยง โอ้โห ยังปิดเกมไม่ได้เลยครับ สิบสองเท่าครับเกมไม่เกมครับ ล็อกกันค่อนข้างนานแล้วครับเจ้านิ้วเปิด พี่แขกยกมานิ้ว โอ้โห ยังไม่เกมครับ สิบสองเท่าครับ พี่ยงจะล็อกได้ไหมครับ เสือมาเอ้าพี่ลินรับเปิดซ้ายครับ ยกเข้าไปพี่ยงเอ้า อุ้ย ยังปิดเกมไม่ได้ครับ สิบสองเท่าครับ
สิบสองเท่า
เกมไม่เกมครับ พี่ยงนะโพพี่แขกเปิดเอ้า ยกเข้ามาเจ้านิว อุ้ย เอ้ย
ตะกร้อดำเนินเกม
สิบ สองเท่าครับ
สิบสองเท่า
สิบสองเท่าครับ
ไม่เกมต่อห้า
<laughs> โอ้โหสุดมันครับ สิบสอง ต่อสิบสองครับสมศักดิ์ศรีครับสมศักดิ์ศรีสมราคา คู่เอกในสัปดาห์นี้ครับวันเสาร์ที่ยี่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ คือ เบียดกัน มาชุดใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยสิบสองต่อสิบสองเนี่ยล็อกกันมาแทบจะยี่สิบนาทีแล้วครับ
กีฬาพร้อม
จะปิดเกมได้หรือเปล่าครับสำหรับทางฝั่ง
สิบสองเท่า
พี่แขกและเจ้านิวครับเสิร์ฟโดยพี่แขกบุรีรัมย์ เสิร์ฟมามาพี่ลินเปิดสวย ยกเข้าไปพี่ยง โอ้โห ยังเซฟ match point ไว้ได้ครับ
กีฬาพร้อมครับ
สิบสองเท่าครับ โอ้โห
สิบสองเท่า
ลุ้นระทึกครับ สิบสองเท่าเสิร์ฟโดยพี่ยงนับโอ้ โอ้ย โอ้โห นิดเดียวครับ ยังไม่เกมครับ โอ้โห ถึงกับเล่นของแล้วครับ อ่ะ
เห็นซุปเปอร์บอลก็ว่าอย่างนี้เรียบร้อยเลยโดนน็อกเลย ซุปเปอร์บอลก็ว่าอย่างนี้นะ
สิบสองเท่าครับ
กีฬาพร้อม ก็ท่านเดอะเกม
นาทีลุ้นระทึกครับ
สิบสองเท่า
เกมไม่เกมครับ เสิร์ฟโดยพี่แขกบุรีรัมย์เสิร์ฟมาเลยขวาครับพี่ลิน ยังอยู่ครับยกเข้าไปพี่ยง อุ้ย ยังเซฟ match point ได้ครับ
นักกีฬาพร้อม สิบสองเท่า
สิบสองเท่าพี่ยงเสิร์ฟไปพี่แขกเปิดสวยครับ ยกเข้ามาเจ้านิว โอ้ย เซฟ match point ไว้ได้ครับโอ้โห จะมีลูกเสิร์ฟ
นักกีฬาพร้อม สิบสองเท่า
จังหวะทีเด็ดหรือเปล่าครับสิบสองเท่า พี่แขกเสิร์ฟ พี่ยงต้องเปิดครับ พี่ลินยกไปเอ้าพี่ยง โอ้ย ยังเซฟ match point ไว้ได้ครับ เกมเสิร์ฟพี่ลิน แขกเอ้ายังอยู่ครับยกมาเจ้านิว อุ้ยโอ้ย นิดเดียวครับเสียดายครับกองเชียร์ครับโอ้ย กองเชียร์แทบจะนั่งไม่ติดทั้งสองฝั่งแล้วครับ ดูครับนะครับจากตอนแรกเตะกันแบบเงียบๆครับ
พร้อม เท่า
ตอนนี้ นั่งไม่ติดแล้วครับพี่แขกเสิร์ฟมาพี่ลินยังอยู่ครับ ยกเข้าไปพี่ยง หายครับโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆครับจังหวะเกมทำแบบนี้ครับ ครับ
เท่า
เจ้านิวลากเล่นเอง โอ้โห โอ้โห กล้าเล่นเหลือเกินครับเจ้านิวจังหวะนี้ครับ สิบ
สิบสองเท่า
สองเท่าครับ เกมเสิร์ฟพี่แขกบุรีรัมย์จะเสิร์ฟไปไหนครับ
สี่ร้อยหนึ่งอยากอยากให้มันเกม
กีฬาพร้อม
คนนั้นก็บอกคนนี้ก็บอกครับ
สิบสองเท่า
บวกของหมู่สาม
ถ้าเป็นคุณจะทำยังไงครับเสิร์ฟยังไงก็ได้ขอแค่ให้เกมว่างั้น โอ้โห เอาละครับ พี่แขกยกมาเจ้านิว โอ้ย ยังไม่เกมครับ
สามน้องสามน้อง
สิบสองเท่าครับ เอาละครับ
กีฬาพร้อม
มาดู จังหวะ
สิบสองเท่า
เกมล็อกของทางฝั่งพี่ยงและพี่ลินครับ ตัดยอดเอ้าพี่ยงล่างนั่นเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอุ้ย
แล้วก็การต่อเกม
สิบ
สิบสองเท่า
สองเท่า
เกมเกมมาเกมมาเกมมาเกมเกม
ยังอยู่ครับ พี่แขกยกมาเจ้านิว อุ้ย โอ้โห ถือว่าเป็นคู่เอก
ต่อมานะครับ
ที่สมศักดิ์ศรีสม
สิบสองเท่า
ประจำสัปดาห์วันนี้เลยนะครับยี่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดครับ พี่แขกครับเสิร์ฟมาครับสิบสองเท่าโอ้ย โอ้โหนิดเดียวครับถ้าพลิกตาข่ายมานี่ก็ น่าจะน่าจะเป็นแต้มเลยแหละนะครับ ยังไม่เกมครับ สิบสองเท่าครับ
สิบสองเท่า
เกมเสิร์ฟพี่ริน ตัดจอดไปเจ้านิ้วเปิดสวยครับ พี่แขกยกมาเจ้านิ้ว ดีครับ สองเท่าครับ เกมเสิร์ฟของพี่แขกครับ พี่ยงเปิดสวยครับ พี่ลินยกไปพี่ยง หายครับ โอ้โหต้องขอโทษขออภัยเลยครับจังหวะนี้ครับ นะครับสิบสองเท่าครับ เกม
นักกีฬาพร้อม สิบสองเท่า
เกมไม่เกมครับ พี่ลินตัดยอด จบเกมไปเลยครับโอ้ย สุดท้ายครับเป็นชัยชนะครับ
แดงสุรินทร์ ต้องล้อให้ข่อย แดงสุรินทร์
โอ้ยพลิกตะข่ายลงไปเลยครับ เป็นชัยชนะของฝั่ง พี่ยงนาโพนะครับ แล้วก็พี่รินนะครับสุดยอดครับวันนี้ครับ หลังจากที่ สิบสอง สิบสอง มาแบบ โอ้นะครับค่อนข้างนานนะครับสุดท้ายครับเป็นชัยชนะของทางฝั่ง พี่รินและก็พี่ยงนะครับสุดยอดครับนะครับนี่นะครับโอ้โหค่อนข้างเยอะนะครับนักกีฬาวันนี้ครับเป็นไงครับพี่ยงมาเนี่ย
โอ้สุดยอดครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
สิบสองเท่าล็อกกันประมาณครึ่งชั่วโมง
เล่นดีมากเล่นดีมาก
สุดยอดนะครับนี่นะครับชนะได้เพราะขวัญและกำลังใจนะครับจากภรรยาสุดที่รักนะครับของพี่ยงนาโพนะครับ
ครับพี่ครับเยี่ยมมากครับ
นี่ เดี๋ยว
นี่ครับ
ไอรินเจ้าคิดหยังหันเดี๋ยวถามไอรินก่อนไอรินเจ้าคิดหยังหันลูกไทย
บ่คิดอย่างเลยครับ
เจ้าถามมาโดนบ่ถามมาโดนไปลูกนี่
กับบ่คิดอย่างเลยคือว่า เบิ้งแล้ว มันเสิร์ฟแม่นอยู่แล้วนะตะกร้อนะ
เออต้องพลิกอยู่แล้วนะ
ล็อกเป็นชั่วโมงแต้มเดียว
และก็นี่คือนะครับบรรยากาศหลังจบการแข่งขันครับก็เป็นชัยชนะของทางฝั่ง พี่ยงและพี่ลินไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเพจช็อตเด็ดตะกร้อด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ